หลังจากที่จับมือกันทำเงินอย่างต่อเนื่องในสหรัฐค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้และออปเพนไฮเมอร์ที่ทำให้ตลาดภาพยนตร์ในช่วงซัมเมอร์นี้คึกคักกันเลยทีเดียวค่ะทำให้คนต่างแห่กันไปดูหนังสองเรื่องนี้พร้อมกัน จนเกิดคำเรียกติดปากว่าบาร์เบนไฮเมอร์จนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ได้เกิด #NoBarbenheimer ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในญี่ปุ่น เมื่อมีผู้ใช้โซเชียลมีเดียในญี่ปุ่นค่ะ ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คอนเซปต์การโปรโมทร่วมกันของหนังทั้งสองเรื่อง เนื่องจากออปเพนไฮเมอร์มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างระเบิดปรมาณูที่ถูกใช้ในญี่ปุ่น ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ #Barbenheimer ได้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดมีมหรือภาพล้อเลียนของนักแสดงนำจากทั้งสองเรื่องค่ะ ซึ่ง account หลักของภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้บน Twitter ก็ได้เข้าไปตอบโต้ข้อความที่มี #Barbenheimer อีกด้วย ด้วยความไม่พอใจดังกล่าวค่ะทำให้บริษัท Warner Brothers Japan ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ได้ออกแถลงการณ์ผ่าน Twitter โดยระบุว่า เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้และออปเพนไฮเมอร์เข้าฉายพร้อมกันในสหรัฐ เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะทำให้เกิดความเคลื่อนไหวจากบรรดาแฟนๆ ต่างประเทศที่เข้าไปชมภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องพร้อมกัน จนเกิดเป็น #Barbenheimer แต่นั่นไม่ใช่ความเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการค่ะ อย่างไรก็ตามเราพบว่ามีการตอบโต้ความเคลื่อนไหวเหล่านั้นของแฟนๆ จากบัญชีหลักของเรื่องบาร์บี้ ซึ่งทางบริษัท Warner Brothers Japan ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียสค่ะ และได้ขอให้ทางสำนักงานใหญ่ในสหรัฐดำเนินการอย่างเหมาะสมด้วย และต้องขอโทษสำหรับการกระทำที่ขาดการไตร่ตรองอย่างดีด้วยค่ะ ส่วนทางด้านบริษัทโตโฮโทวะผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์ออปเพนไฮเมอร์ในญี่ปุ่น ยังไม่ได้มีการประกาศวันฉายของภาพยนตร์เรื่องนี้ในญี่ปุ่นแต่อย่างใดค่ะ